อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่าก็มาพบกันในช่วงเย็นๆนะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม ในอ่าวันนี้เนาะตรงกับวันเสาร์นะครับวันหยุดเนาะหลายคนก็อาจจะพักผ่อนนะครับ ผมก็ขอให้พักผ่อนได้เต็มที่เนาะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับสมาชิกนะครับอ่าก็ในคลิปนี้จะมีของชุดสรุปบนล่างเจ๊ ฟองเบียร์หรือว่าอ่ารวมเลขวิ่งด้วยนะครับ อ่าชุดบนแอดนู๋ดีเนาะนะครับแอดสน.โพดำนะครับแอดกิ่งขนมปักกิ่งแล้วก็จะมีของเลขวิ่งพี่หม่ำโจ๊กมกหรือว่าลุงหม่ำโจ๊กมกนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านเนาะดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะอ่าเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลสูตรใหม่เด่นล่างของแอดรินซังโอซาก้านะครับเป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะที่เป็นสูตรใหม่ของแอดรินซังนะครับ ในงวดนี้ให้มาที่ เด่นล่างจะเป็นเก้าเนาะนะครับเป็นเด่นล่างทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณย้อนหลังให้เข้าเด่นล่างหลักหน่วยของสองตัวล่างสลักออกสามแปดนั่นเองนะครับในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นล่างจะเป็นเก้าเนาะใครที่ชื่นชอบของเด่นล่างสูตรใหม่ของแอดลินซังโอซาก้าก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดลินซังด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่นบนไม่ปักหลักอาอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่นบนหนึ่งนั่นเองนะครับให้เข้าหลักหน่วยของ สามตัวบนเนาะในงวดนี้เรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เด่นบนจะมีศูนย์ หนึ่ง และก็สามเนาะไม่ปักหลักแสดงว่ามาทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนเลยนะครับก็ใครที่ตามหาหรือว่าใครที่ถามหาอยู่เนาะก็มาเซฟเก็บไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของอ่าลุงนินหรือว่าแอดนินจาสายซิ่งนะครับเป็น เจ้าเดียวกันเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขเด่นบนล่างจะเป็นสามแล้วก็แปดเนาะส่วนชุดสามตัวให้มาที่ทั้งหมดห้าชุดด้วยกันนะครับก็จะมีสอง แปด เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ แปด เจ็ด และก็เก้า สอง เจ็ดนะครับส่วนชุดสองตัวบนล่างให้มาทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสอง เจ็ด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า และแปด เจ็ดนะครับอ่าใครที่ชื่นชอบของแอดลุงนินหรือว่าแอดนินจาสายซิ่งก็มาเซฟไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อ่าลุงนินหรือว่าแอดนินจาสายซิ่งด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของคู่โต๊ดบน อาอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าคู่โต๊ดบนทั้งสองชุดเลยเนาะให้เข้าหนึ่งศูนย์และห้าศูนย์นะครับสลากออกศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งนั่นเองเนาะในงวดนี้ก็มารับชมพร้อมกันนะครับใครที่ขอเข้ามาเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่คู่โต๊ดบนจะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง และเก้าสี่นะครับอ่าก็เป็นของคู่โต๊ดบนอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดกิ่งขนมปักกิ่งเนาะก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขอ่าเลขวิ่งล่างหรือว่าเลขเฟนอ่าเลขฟันล่างแปดนั่นเองเนาะเข้าหลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับและนอกจากนี้ให้เข้าแปดสามตัวกลับของสองตัวล่างด้วยนั่นเองนะครับในงวดนี้ก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขฟันบนล่างจะเป็นสี่และรองศูนย์นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างไปกับทั้งหมดแปดชุดเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ศูนย์เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และศูนย์สองนั่นเองนะครับส่วนชุดสามตัวบนก็ให้มาตามนี้เลยเนาะทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันนะครับก็ใครที่ตามหาของแอดกิ่งขนมปักกิ่งก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของอ่า เด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนอาจารย์จีบันนะครับก็ในงวดที่ผ่านมาชุดสีฟ้าก็ไม่ผ่านเนาะให้ผ่านแค่ชุดสีเหลืองนะครับอ่าก็ในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่เนาะอ่าซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขเด่นบนจะมีสาม สองและก็หกนั่นเองนะครับมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนเลยเนาะเป็นชุดสีฟ้าของอาจารย์จีบันนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดสีเหลืองเนาะเป็นชุดรองของอาจารย์จีบันแต่ในงวดที่ผ่านมาก็ให้ผ่าน เลขเด่นบนห้านั่นเองนะครับสากออกศูนย์ห้าหนึ่งนะในงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับให้มาที่เด่นบนจะมีสี่ แปด และก็เจ็ดนั่นเองเนาะ ใครที่ตามหาของเลขเด่นบน อา อาจารย์จีบันก็ลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองสูตรอาจารย์จีบันด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดบนแอดนู๋ดีเนาะก็ในงวดที่ผ่านมานั้นถือว่าเกือบผ่านเนาะก็ถือว่าไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นหนึ่งตัวเดียวนะแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับและชุดกันเบิ้ลให้มาที่หนึ่ง หนึ่ง แปด แปดและศูนย์ ศูนย์นะ แล้วก็จะมีชุดอ่าสามตัวบนทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีเก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด ห้าและหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือว่าตองหนึ่งนั่นเองเนาะอ่าใครที่ชื่นชอบเนาะใครที่ชื่นชอบของชุดบนแอดนู๋ดีก็ลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนู๋ดีด้วยนะครับชุดบนเนาะ ต่อมาจะเป็นของแอดหนิงนะครับเป็นสูตรเด่นบนล่างนะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขเด่นบนล่างจะมีสองแล้วก็หกนะส่วนชุดสองตัวบนล่างให้มาทั้งหมดแปดชุดด้วยกันนะครับก็จะมี สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ แล้วก็หก เจ็ดนะครับอ่าใครที่ตามหาของ ชุดเลขเด่นบนล่างแอดหนิงก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนิงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสองตัวล่างอ่าแอดสนโพดำเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าสามแปดของสองตัวล่างนั่นเองนะครับในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อเนาะใครที่ขอเข้ามานะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเนาะเรามาเริ่มที่ชุดสามตัวกันก่อนนะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่ชุดสามตัวบนทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันเนาะก็จะมี ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง สี่ ห้า สาม สาม ห้า หก สาม เจ็ด สอง สอง เจ็ด สอง สี่ และ เจ็ด สาม สาม นะครับอ่าก็เป็นของชุดสามตัวแอดสนโพดำเนาะใครที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดอ่าสองตัวบนด้วยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ผ่านนะครับเป็นชุดอ่าสองตัวบนให้มาทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมี สอง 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 สี่ สาม สาม หก สาม หก สี่ และ แปด สอง นะครับก็เป็นของชุดสองตัวบนแอดสนโพดำนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีชุดสองตัวล่างด้วยนะครับให้มาทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี ศูนย์ ห้า ห้า หก เก้า สอง และ เก้า หก นะครับก็เป็นของชุดสองตัวล่างแอดสนโพดำเนาะก็อย่าลืมซื้อไปกับบนล่างด้วยนะครับกันพลาดเนาะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทุกๆสูตรของแอดสนโพดำด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของแอดหมีนะครับก็ในงวดที่ผ่านมาไม่รู้ว่าให้เข้าหรือเปล่าเนาะแต่ในงวดนี้ก็จะนำมาแบ่งปันให้ใครที่ขอเข้ามานะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้มาที่เลขฟันหรือว่าเลขเด่นบนล่างจะเป็นห้านั่นเองเนาะเน้นๆนะครับ ส่วนชุดสองตัวบนล่างให้มาทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันเนาะก็จะมีห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า สอง สาม สอง สี่ และ สาม สี่นะครับส่วนชุดสามตัวบนให้มาที่ สอง ห้า สาม สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง และ สอง สาม สี่นะครับใครที่ตามหาของแอดหมีก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนล่างเจ๊ ฟองเบียร์นะครับเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่งหรือว่าเลขฟันบนล่างจะเป็นแปดนั่นเองเนาะเข้าแปดของ หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับส่วนเลขชุดก็ไม่เข้าเนาะในงวดนี้ก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเนาะก็มาชุดสรุปแล้วนะครับให้มาที่เลขวิ่งหรือว่าเลขฟันบนล่างจะเป็นแปดแล้วก็เก้าเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี แปด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด เนาะที่เป็นชุดสองตัวเน้นในงวดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดฟันขาดหรือว่าชุดเน้นที่สุดก็จะเป็น แปด ห้า แล้วก็ เก้า สี่ นะอ่าก็เป็นของชุดสรุปเจ๊ ฟองเบียร์ที่ให้มานะครับก็มาเซฟไว้เลยเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ ฟองเบียร์ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นบนล่างพี่หม่ำจกมก หรือว่าคุณลุงหม่ำจกมกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งล่างแปดเนาะสลักออกสามแปดล่างนั่นเองนะครับ เข้าหลักหน่วยเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับ ให้มาที่เลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นบนล่างจะเป็นสี่และก็ห้าเนาะอ่าใครที่ถามหาอยู่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับแอดมาจัดให้ตามคำขอแล้วก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่หม่ำจกมก หรือว่าเลขเด่นบนล่างคุณลุงหม่ำจกมกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับล่างเนาะเลขดับล่างทุกหลัก แอดสตางค์นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเนาะสลักออกล่างสามแปดนั่นเองนะครับ ก็ผ่านนะ ในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเนาะก็ให้มาแล้วนะครับ ก็เป็นเลขดับที่แอดได้ใช้ตลอดเนาะอ่าก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยทีเดียวนะครับในงวดนี้ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็นเก้าเนาะดับทุกทุกหลักนะครับอ่าก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนดับล่างแอดสตางค์ด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ